เกบอกให้ีฟิลรีฟฟิวฟิวแม่โดนช็อตยิงไงเกากากเข้าว่ากากมึงกากเลยีอ่ไรเลยเจ๊กโดนช็อตยิงงไอ้กากไอ้ควายไอ้ควายกากตอกมึงโอยบอมแฟกปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไอ้ตักเน มิดชอดมิด Left เออมอเตอร์นะวอเตอร์ล่างนโอ้โหไอ้น้องอีกสิบปีไอ้น้องน้องก็มาหลบอมๆกับพี่มันเก่งแย่เก่งไอ้ควายผั่ฝันมาบ้าน้ำลายเลิฟใหม่แล้วเช็ดซะหน่อยโอมไม้ จะมีใครพิกมาไหมอ่ะเสียวจังเลยเสียวจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ๊ยออยออนออนเฮ้ยใครทำแอละเอาน้องทำไร้นาะที่ไหนลูบโมถ้าเป็นแง้โหดเป็นงโหดอ้โมครับผม Oh, แต่ยิงได้ไม่ยิงอ่ะยิงได้ไม่ยิงอ่ะยิงได้ไม่ยิง่ะเนี่ยกอก,กาอ้ขวาย